เอ่อตอนนี้มันลำบากสุดตรงที่ว่าคนเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหน่วยงานหลายๆหน่วยงานรวมถึงเอ่ออาสาสมัครหลายๆคนที่เขาเขามีเป็นแผนพิชิตนะฮะก็ต้องไปดูได้นะครับเอ่อคุณหญิงปนัดดานี่ก็ได้คุณไฝพญานาคเนี่ยนะลองติดต่อเข้าไป หรือจะติดต่อมาทางทางทางผมก็ได้ผมก็มีเปิดผมก็มีมีมีทีมข่าวให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยอาจจะปัญหาเรื่องของโทรศัพท์เข้าไปนะบางที
นีแกน โอ้โคตรเท่นีแกน
การโทรไปไม่ติดเนี้ย
damage รุนแรงมากครับผมตัวนี้
สาเหตุหนึ่งคือเอ่อเอ่อเท่าที่ทราบมานะก็คือหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาคุยสายเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใช้เวลานาน
ลองเลยฮะ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
ถึงไม่ติดกับสองเนี่ยจะมีพลเมืองดี ที่เห็นปุ๊บเห็นว่ามันลงแล้วไม่มีเตียง
สวัสดีทุกคนนะฮะ มาตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Walking Dead เอ่อ Our World นะ เป็นเกมแนว เขาเรียกว่าอะไรนะ วี อาร์ ใช่ไหม วี อาร์ เนาะ ใช่ไหมวะ เออ วี อาร์ วี อาร์ Go นะ ก็คือคล้ายๆกับโปคล้ายๆกับ Pokemon Go นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นในธีมของ The Walking Dead นะนะเป็นซีรีส์ดัง ซีรีส์ซอมบี้ดัง ที่สุดอยู่ในยุคหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้ผมจะลองเล่นตัวนีแกนี่เพิ่งได้มาเลย โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้ว damage รุนแรงมาก ดูดิ พลังเนี่ยร้อยหกสิบสี่นะ บวก อ่า ค่าสถานะสิบห้านะ แล้วก็ damage เนี่ยเรียกว่าตบทีเดียวเนี่ย น่าจะตายเลยครับผม ดูดิ ไป นีแกนลุย ดูดิ เนี่ยมันตบทีเราตายเลยเว้ย คือไอ้ซอมบี้พวกนี้ยังไม่โหดถูกป่ะ เดี๋ยวพาไปลุย dungeon เวลสิบสี่ดีกว่า มีไหมเนี่ย เวล อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้โห นี่มัน นี่มันแก๊งนี้นี่หว่า ไอ้ตัวตัวอะไรวะ สไปซ์อะ ตัวหนามอะ จะตายบอกว่า <laughs> รู้สึกเป็นห่วงเลย ลองอะไรเบาๆก่อนดีกว่าครับผม ไปนี่แกนลุย คือ damage มันแรงมากไหมทุกคน หมดยัง ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เล่น Walking Dead มาประมาณสองปีแล้วนะ คือเล่นแค่วันที่ลงคลิปวันนั้นอะวันเดียว อ่าเล่นอีกประมาณสักสองสามวันอะไรเงี้ย แล้วก็ลบ <laughs> เออเหมือนว่าตอนนั้นเหมือนกับระบบของเกมมันค่อนข้างยังไม่แบบน่าสนใจเท่าไหร่อะ แล้วก็นี่ก็เข้ามาเล่นใหม่ก็เออมีตัวละครให้เล่นเยอะดีนะ แล้วก็ เลเวลก็ค่อนข้าง คือการเล่น up level เนี่ยค่อนข้างงงอะตอนแรกผมเข้ามางงมากเพราะไม่รู้ว่า up level ก็อัพอัพกันยังไงนะ แต่ว่าก็คือต้อง เขาเรียกว่าอัพผ่านการ ใช้เหรียญแลก perk นะครับผม เอาเฮ้ยเอานีแกนกู <laughs> นีแกนจะเดี้ยงแล้วครับผม ตายครับนีแกน นีแกน เออตาย นีแกนกูตายแล้ว ใช้ปืนผิดกระบอก <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อย่างเงี้ยสาดกระสุนอย่างเดียว เฮ้ย มันดื้อเหรอดื้อเหรออ่ามียิงคืนไหม Take down one hundred Slim Walker นะ โอเคฮะ นี่ก็เป็นคร่าวๆบรรยากาศคร่าวๆนะ วันนี้ก็ช่วงนี้เขาก็มีอีเวนต์เยอะมากครับผม นี่อีเวนต์ซิมอนกับพวกแก๊งเซอร์เวียใช่ไหมแก๊งเซอร์เวีย เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งแลกตัวนีแกนไปนะครับผมแหม เฮ้ยมันแลกได้อีกเหรอเนี่ย นี่ไง เอ่อเก็บไม่ได้ครบ สองพันห้าร้อย ก็แลกได้อีกรอบหนึ่งนะสิบ สิบใบเลยบ้าบ้าไปแล้ว <laughs> สิบใบเลยบ้าไปแล้วอีกสามวัน แต่ก็น่าน่าสนใจครับผม คือส่วนตัวเนี่ยนีแกนน่าจะเป็นตัวละครที่ดิบเถื่อนที่สุดในเกมในซีรีส์ด้วยในเกมด้วยเฮ้ยแลกนี้ได้ด้วยเหรอ เอาวะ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  แต่ว่าผมยัง อ่าโอเคโอเคอยู่ เอาไปแลกปืนดีไหมวะ ผมมีการ์ดอีกอีกห้าใบ Legendary Valkyrie Shop นะ เออไปดูการ์ดกันดีกว่าครับ นี่คือการ์ดทั้งหมดที่ผมมีนะผมนี่บางตัวก็กำลังบาดเจ็บอยู่ แต่การ์ดผู้ว่าเนี่ยยอมรับเลยว่าค่อนข้างแรงฮะคือเป็นการ์ดตัวละครที่ใช้ปืน เอ อาร์ เนี่ยได้แรงที่สุดแล้วก็คมมากๆเลยผมเหมาะกับการเอาไว้ใช้กวาดซอมบี้นะเหมาะมากตัวเนี้ย แต่ว่าตอนนี้เหรียญผมหมดแล้วอะต้องไปปั๊มเหรียญเพิ่ม <laughs> นี่ฮะ คือตัวนีแกนะผมแบบชอบมากเลยอะ ด้วยความโหดของมันนะคือมันตีศัตรูอะทีเดียวจริงนะแล้วก็นอนเลย นี้ Slayer นะเพิ่ม damage สิบห้าผม ใช้ได้ใช้ได้
ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มนิ่มสวย มีน้ำหนัก
ปงปืนนี่ก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วผมจะเล่นเล่นปืนพกนะเล่นปืน pistol กับอ่า Assault Rifle ธรรมดาเนาะ คันธนูเนี่ยผมอยากได้มากแต่ว่าไม่ทันอีเวนต์นะเพราะว่าอีเวนต์มันเวลาหมดเร็วเร็วเร็ว แล้วก็วันนี้เราก็ได้ตัวนีแกนมาแล้วครับผมก็โอเคก็ตามซีรีส์เลยฮะ ถือว่าโอเคอยู่ค่อนข้างภูมิใจ นะ โอเคก็ตามนี้อ่ะก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเอาตัวละครไปฝากเอาไว้สักที่หนึ่งก่อน ไปป้อมปืนแล้วกันครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็เล่นลองโหลด Walking Dead มาเล่นแล้วก็ลองมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ให้มันเปลี่ยนตัวละครได้นี่หว่าลืม เปลี่ยนดิ <laughs> นี่ เอาละโอเค นีแกน I choose you สีแดงดินีแกนต้องเป็นสีแดง โห อย่าง อย่างโหด